วันนี้ ยี่สิบสาม มกราเรามาคุยกันเรื่องประโยชน์ของยอดชะอมและวิธีมัดชะอมแบบมืออาชีพกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ป้าออ อ่าได้ไปตัดชะอมนะคะ วันนี้ก็อยากจะโชว์ตัวนะคะ ไปตัดชะอมค่ะ แล้วก็มามัดนะคะ แล้วก็ได้มาศึกษาว่า เอ๊ะ เราปลูกชะอมแล้วเราก็ต้องรู้ว่าชะอมเนี่ย นอกจากเรารู้ถึงเมนูแล้วนะคะ เราก็อยากรู้ว่าชะอมเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะป้าออก็ได้ค้นคว้าค่ะ ประโยชน์ของยอดชะอมเนี่ยเยอะมากเลยนะคะค่ะ เพื่อว่าเพื่อนๆจะได้ทราบว่าการกินชะอมแล้วเนี่ยมันมีสรรพคุณต่อร่างกาย หรือมีประสิทธิภาพต่อร่างกายเราอย่างไรนะคะ ค่ะ เขาบอกว่ามีวิตามิน เอ สูงนะคะ ก็คือช่วยบำรุงสายตานะคะ ชะอมเนี่ยมีวิตามินสูงช่วยให้บำรุงสายตา นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็คือต้านมะเร็งนั่นเองนะคะ ชะอมก็ยังมี เขาเรียกว่ากากใยอาหารสูงด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายให้ได้ดีนะคะค่ะ และนอกจากนั้นชะอมมันก็ยังช่วยลดความร้อนในร่างกายนะคะ บ้านเราอากาศร้อนๆนะคะ ทานชะอมเนี่ยช่วยลดความร้อนในร่างกายได้เลยเชียวนะคะ และยังรักษาเขาเรียกว่ารักษา เส้นเอ็นนะคะ เส้นเอ็นไม่ให้เสื่อมเร็วนะคะ รักษาเส้นเอ็นไม่ให้เสื่อมเร็ว แล้วก็มีธาตุเหล็กนะคะ ช่วยในเรื่องของการบำรุงกระดูกนะคะ ค่ะ มีประโยชน์ประโยชน์มากมาย มีแคลเซียมสูงนะคะ อันนี้ป้าออก็มาบอกคร่าวๆนะคะว่าชะอมเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะ วันนี้ป้าออก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการมัดชะอมกับมืออาชีพนะคะ ก็ลองดูว่ามืออาชีพเนี่ยเขามัดชะอมกันอย่างไร เมื่อวันก่อนป้าออได้ออกคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ เกี่ยวกับมัดชะอมนั้นน่ะ เป็นแบบฝึกหัดของคนที่เขาเรียนรู้มา แล้วก็ทำวันนี้ป้าออไปดูจากมืออาชีพจริงๆเลยนะคะค่ะ และก็อย่าลืมป้าออฝากให้ติดกดติดตามป้าออด้วยนะคะ เผื่อป้าออจะได้รู้ว่าโอ้มีคนติดตามเราจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ให้ให้ได้รับชมกันอีกนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกันด้วยนะค่ะ วันนี้ป้าออมาเที่ยวในสวนนะคะ อ่ามาดูน้องจิราพรเขามัดชะอมค่ะ <laughs> เห็นไหมน้องจิราพรเขายิ้มหวานค่ะ วันนี้จะให้โชว์มัดชะอมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้มืออาชีพเลยแหละค่ะ เขามัดมืออาชีพเลยค่ะป้าออก็มาเรียนรู้นะคะ วันนี้ป้าออมาเรียนรู้การมัดชะอมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้คือที่มัดเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ นี่ที่มัดเสร็จแล้ว นี่ที่น้องเขามัดเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณนี้ สวยงามค่ะ ที่เห็นข้างหลังนะคะ เป็นสวนนะคะ เป็นสวนหมดเลยค่ะ สวนผสมนะคะ ทางนี้เขาเรียกว่าสวนส้มลมค่ะ สวน สวนส้มรม ภาษากลางเขาเรียกว่าสวนผสมนะคะ ค่ะ เห็นยางไหมคะ เป็น เป็นกับ เป็น เป็นถาดเลยค่ะ แสดงว่าน้องเขามัดมาหลายร้อยหลายพันมัดแล้วค่ะ อ่า นี่ป้าออให้ ให้ดูเพลินๆ การมัดชะอมค่ะ การมัดชะอม นี่วิธีการจับนะคะ ให้ดูไป จับให้มันแผ่ๆบานๆ ปลายบานๆ ชะอมวันนี้สวยมากค่ะ ยอดอ่อนทั้งนั้นเลย จับแล้วก็กด แล้วก็พับ ค่ะ ที่นี่เขาจะใช้ใบตองนะคะ ให้ใบตองหนาๆค่ะ เพราะว่าจะได้แน่นนะคะ พับตลบเสร็จ อ่า ก็เอายางรัด ค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ อ่า อันนี้มืออาชีพเขามัดกัน แต่ถ้าป้าออมัดมันไม่สวยแบบนี้ค่ะ อ่า วันนี้เราได้ชมแล้วนะคะ มัดชะอมค่ะ มัดชะอมค่ะ